สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องในเขตเทศบาลทุกท่าน ช่วงนี้ก็จะเป็น พี เอ็ม สองจุดห้า ในเมืองลำพูนเฮาซึ่งเป็นแอ่งบวกกับเรื่องของไข้หวัดที่เกิดขึ้น ฉะนั้นสองสิ่งเนี่ยพ่อแม่พี่น้องก็จะต้องเตรียมเรื่องของสุขภาพพลานามัยของตัวเก่า คือสิ่งที่ดีสุดก็คือเช็คอาการตัวเก่าแล้วก็ดูเรื่องของพยากรณ์อากาศแล้วก็เรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่จะต้องเช็คดูจากอินเทอร์เน็ตไม่มีอินเทอร์เน็ตก็เช็คดูจากทางพยากรณ์อากาศในการดำเนินการ แต่ในส่วนของทางเทศบาลเองนะในเขตเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าเปิ้นไฟเนี่ยอย่าง สองสามวันที่ผ่านมาตั้งแต่ แถวสีบัวบานแถวอย่างต่างๆมันมีแนวในการเผา ตึงหมด อันนั้นคือไฟป่า ที่เกิดขึ้นทำให้ ภาวะเรื่องของหมอกควันฝุ่นละอองก็เพิ่มขึ้น ในส่วนของทางเทศบาลเองพ่อแม่พี่น้องก็คงจะเห็นนะครับว่า เราเนี่ยมีการรณรงค์เรื่องของ ปลูกต้นไม้แล้วก็เรื่องของรดน้ำในบ้านของตัวเก่าแล้วก็เรื่องของน้ำพุอะไรอย่างต่างๆที่จะเห็นได้ ในคูเมืองสามคูเมืองแปด ต้องเปิดสปริงเกอร์ ตลอดเพราะอย่างเอาเริ่มปลูกหญ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งวัน พุธที่ผ่านมาทางเทศบาลเองในวันสิ่งแวดล้อมเขาก็ได้มีการปลูกต้นไม้ เหลืองชัชวาล มันก็จะมีเหลืองชัชวาลเหลืองปิยธร แล้วก็เหลืองที่เปิ่นปลูกของกรมทางที่เปิ่นปลูก เหลืองปิยธรในส่วนของพ่อแม่พี่น้องที่เห็นรอบคูเมืองนั่นน่ะที่เขาใช้เวลาหกปีนะในการปลูกตั้งแต่ต้นน้อยถึงต้นใหญ่เขาจะเห็นได้ว่าปีนี้มันออกดอกนักที่สุดคือ เหลืองปิยธรที่มันออกมาเป็นดอกเหลืองๆเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มที่ในรอบคูเมือง สังเกตได้ว่าต้นน้อยๆเนี่ยมันบ่ออกแต่ต้นใหญ่ๆเนี่ยมันจะออกมันออกปีนี้ พอดีที่ต้นใหญ่ๆนะครับเราจะเห็นได้ว่ามันจะต่างจากเหลืองอินเดีย เหลืองอินเดียเนี่ยมันออกแล้วเนี่ยมันจะอยู่ได้ติดเดียว แต่เหลืองปิยธรเนี่ยมันจะออกได้เมิน นะครับแล้วก็เป็นพุ่มเป็นก้อน แล้วก็ใบมันก็จะร่วงมานะครับมันก็จะเป็นดอกเหลืองท่านจะเห็นได้จากคูเมือง รอบคูเมืองที่จะเห็นได้นักก็คือ คูเมืองสิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสองถึงสิบเอ็ดแต่ในส่วนของคูเมืองสามถึงคูเมืองแปดตั้งแต่คูเมืองเก่าน่ะถึงหน้ากำแพงมหาวันน่ะตอนนี้เรากำลัง ปรับภูมิทัศน์ของปลูกหญ้าน้ำพุอะไรอย่างต่างๆเพราะว่าอย่างคอนเซปต์ที่ผมบอกตลอดว่า เมืองลำพูนเฮาเนี่ย จะมีอยู่ในคอนเซปต์ที่ว่าสวนในเมืองหรือว่าป่าในเมืองเนี่ย ที่เฮาปลูกต้นไม้ ตลอด จะเห็นได้ว่าทางเทศบาลเองเนี่ย ได้การมีการปลูกต้นไม้ตลอดอย่างตลอด แล้วก็ ปัญหาก็คือเมื่อปลูกต้นไม้แล้ว ช่วงฤดู แล้งเนี่ยใบไม้มันร่วง ก็ลงสู่ คูเมือง ฉะนั้นในส่วนของทางเทศบาลเองนั้นก็จะต้องเตรียมทีมเจ้าหน้าที่จัดการ ดอกไม้อะไรอย่างต่างๆที่ตกน้ำเนี่ย ในคูเมืองออกตลอด คือบางเตื้อเนี่ย มันก็จะตันพ่องมาตันพ่อง เพราะว่าอย่างดอกไม้มันร่วงถึงวัน คูเมืองมีถึงสิบห้าคู เทศบาลเองก็ตึงให้เตรียมเจ้าหน้าที่ในการจัดการ บางเตื้อมันกระจายออกไปหมด เต็มคูเมืองอ่ะ มันก็จะต้องไล่มา แล้วก็ตักออก นะครับ อันนั้นก็เป็นหน้าที่ของ ทางเทศบาลอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าอาจจะจ้า อาจจะวุย ก็ต้อง ทำอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นหน้าที่เทศบาลเมืองลำพูนที่จะต้องดำเนินการ ซึ่งตอนเนี้ย รอบคูเมืองเฮา งามขนาด แล้วก็ลองไปดูสวนม่วนใจที่พ่อแม่พี่น้อง ไปวิ่งกันอย่างกัน อันนั้นก็เรื่อง เปียทอนออกมา แล้วก็ วันพุธที่ผ่านมานั้นเราก็ได้มีการรณรงค์ เรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า ลดเรื่องของฝุ่นละอองทางเทศบาลเองก็ทำโครงการ เรื่องของปลูกต้นทองอุไร ที่สวนม่วนใจรอบคูเมืองเลย ซึ่งต้องบอกนะครับว่าสิ่งที่ดอกสีเหลืองๆเนี่ยพ่อแม่พี่น้องจะเข้าใจ มันจะมีทองอุไรที่ออกดอกเหลืองตลอดปี ที่ดอกมันนะที่เราไปทางนอก เมืองหรือว่าที่อื่นเนี่ยมันจะออกดอกพร้อมกับ สีเขียว ใบไม้สีเขียวที่จะแซมไปมันบ่เหลืองทั้งหมด แต่มันจะแบบแบบแบบคนละแบบกับเหลืองเปียทอน ที่ทางเทศบาลปลูกเนี่ย มันจะออกเหลือง ตึงต้นแล้วก็ใบมันจะร่วง ออกถึงหมดที่มันเหลืองตลอด ก็เหลืองอินเดียที่มันจะเหลืองแต่มันอาทิตย์เดียว ซึ่งมันจะต่างกัน กับหมูเหลืองเปียทอน ที่มันจะออก ฉะนั้นในส่วนนี้มันจะเป็นคนละเรื่องคนละคอนเซปต์ในของต้นไม้ ฉะนั้นในส่วนของทางเทศบาลเองนั้น นะครับ เราก็จะต้องปลูกสลับ ในส่วนของ ดอกที่เป็นต้นไม้เขียว ต้นไม้ออกดอก แล้วก็เรื่องของการ ร่มรื่น ในเขตเทศบาล เมืองลำพูนตัวที่จะเห็นได้ว่าเทศบาลจะปลูกตลอดแล้วก็ไม่เดียว ก็มีชมรมลูกหลานเฮานะในการที่ ชมรมปั่นและปลูกที่มาช่วยเสริมว่าโอเคในส่วนของละอ่อนเนี่ยเปิ้นก็ศึกษาแล้วก็ว่าสิ่งที่ดีที่สุดนะของเมืองลำพูนเหมือนกับที่เขาปลูก ต้นไม้หิมถนนตลอดนะครับที่จะเห็น ที่ในกระถางเนี่ยเขาใช้โกศล โกศลเนี่ยเวลามันออกมันโดนแดดมันจะเหลืองพ่องแดงพ่องเนี่ยพ่อง มันอยู่ที่สายพันธุ์มัน ฉะนั้นน้องๆก็เลือกเลย ว่าผมก็บอกมาคอนแทค กับทางเทศบาลมาประสานกับเทศบาล เปิ้นจะเอาสวนม่วนใจเออไม่ใช่สวนม่วนใจ สวนจามน้องจาม ปลูกเป็นต้นแบบผมว่าเอาเลย เอาเป็นสวนโกศลเลย ในการร่วมกันและทางเทศบาลเองก็จะต้องทำสปริงเกอร์อย่างต่างๆแบบคือ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันค่อยๆไปมันไม่ใช่ทำง่ายๆนะครับว่าอู้ปุ๊บจะทำปั๊บนี่มันไม่ใช่ ในส่วนของคูเมืองตั้งแต่คูเมืองสามคูเมืองแปดเนี่ย ในการที่เขาจะทำไปเดียวเนี่ยเขาใช้เวลาสามปี กว่าจะเข้าแผนกว่าจะเข้างบประมาณกว่าจะของบประมาณมันไม่ใช่ใช้วันสองวันในการที่ทำเลยฉะนั้นอันนี้ก็คือ ยกตัวอย่างให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะทางเทศบาลเมืองลำพูนเนี่ยซึ่งสองอาทิตย์ก่อน ผมก็ได้ บอกเรื่องของความเท่าเทียมกันที่เราได้ รับรางวัลจากสถาบันปกเกล้าเรื่องของ ความเหลื่อมล้ำอ่ะอาจสองอาทิตย์ก่อนเรื่องของ อาการมรณบัตรนะครับเรื่องของการตายตั้งแต่ตายเสร็จก็สู่การเผาจนครบวงจรแล้วก็เรื่องของ กายภาพบำบัดแต่อาทิตย์เนี้ย มันเป็นสิ่งที่จำเป็น สำหรับทุกคนที่บางเตื้อ คิดบ่ออกอยากจะใด คือต่างเทศบาลเองที่มีหน้าที่ บริการให้กับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เราก็ได้รับรางวัล จากสถาบันปกเกล้าเรื่องของความเหลื่อมล้ำอ่ะ ว่าเราบริการพ่อแม่พี่น้องจะได้อาทิตย์นี้ก็จะ เอ่อ อู้เรื่องของสวัสดิการสงเคราะห์และช่วยเหลือประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลำพูนด้านการยืมวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์ ถึงหมดน่ะ วัสดุอุปกรณ์การแพทย์เนี่ยต้องบอกให้กับพ่อแม่น้องเข้าใจนะครับ ว่าถึงหมดอันนี้เป็นการยืมฟรีที่ ให้พ่อแม่พี่น้องในเขตเทศบาล คือวัสดุอุปกรณ์ครุภัณฑ์ทั้งหมดอ่ะมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบสี่อันวันนี้ ผมอยากยกตัวอย่างชี้ให้กับพ่อแม่พี่น้อง ได้เห็นภาพ นะครับว่า สิ่งนี้ มันเป็นของใกล้ตัวหรือ หรือไกลตัวแต่ถ้ามันเกิดขึ้นน่ะ พ่อแม่พี่น้องก็จะต้องคิดนะครับว่า เราจะไปเอาที่ไหน ตราบใดที่เราบ่มีสตังค์แล้วก็บริการเทศบาลจะช่วย ท่านได้ขนาดไหน นะครับซึ่ง มันมีอยู่แล้วในส่วนของ เทศบาลที่บริการก็คือโครงการสวัสดิการสงเคราะห์ช่วยเหลือในเขตเทศบาลเมืองลำพูนเรื่องของการยืม วัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ผมจะบอกคือ มีอย่างพ้อง อันแรก เตียงผู้ป่วย เตียงผู้ป่วยนี้มีทั้งหมด ยี่สิบเก้า เตียง ก็ยังเหลืออยู่ ชำรุดหนึ่งเตียง เหลือยี่สิบแปดเตียง คนยืมไปหมดละ คือเตียงผู้ป่วยเนี่ยต้องเข้าใจนะครับว่า เปิ้นจะยืมไปเนี่ย จนเปิ้นเสียชีวิตอ่ะ ฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่เราขาดแคลน สอง ที่นอนลม แบบหลอนน่ะ คือตรงนอนลมเนี่ยสำหรับ คนป่วยเนี่ยที่แผลกดทับอะไรอย่างต่างๆเนี่ยเรามีทั้งหมด เสาสองผืน เสียไปเจ็ดผืน มีผู้ยืมไปหมดเลย ถามเถอะเสาสองผืนน่ะชำรุดเจ็ดผืน เพราะว่าชำรุดเนี่ยเอาไปหัวอย่างต่างๆ ผมก็บอกเลยว่า อันนี้หมูเนี่ยมันต้องเข้าแผนแล้วก็ไปขออบจ เพราะว่ามันจำเป็นแต้มอัน ที่บอกนะครับว่าเครื่องออกซิเจน ขนาดหกคิว เอามีแปดเครื่อง ชำรุดหนึ่งเครื่องคงจะเหลือเจ็ดเครื่อง อันนี้เครื่องมันใหญ่ คนบ่เอาหรอก เพราะว่ามันหนัก แต่คนก็เพิ่นเอาไปสแตนบายไว้ก็เหลือหนึ่งเครื่อง ยังเหลืออยู่ เพราะมันหนักมันหก คิวอ่ะ มันต้องต้องเสียกำสองร้อยบาทสามร้อยบาท นะครับ อันนั้นก็คือสิ่งที่เขายืม สอง เครื่องออกซิเจนขนาดสามคิว อันนี้เครื่องน้อยหน่อย เรามีถึงหมด หกเครื่อง มีคนยืมไปหมดละ หกเครื่องเป็นถังอ่ะ มันถังน้อย สามคิว มันก็แบกไปแบกมา อันนี้สำหรับคนที่ เปิ้นยืมเครื่องออกซิเจนละ แล้วก็เวลาไฟมันมามี อันยังมามีนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ เครื่องผลิตออกซิเจน เรามีทั้งหมดสิบหกเครื่อง ชำรุดไปเครื่อง นอกนั้นสิบห้าเครื่องยืมไปหมดเลย ฉะนั้นเครื่องออกซิเจนเนี่ยสำคัญที่สุด ผมก็บอกเลยนะว่ามันจะต้องเข้าแผน แล้วก็ขออบจไปว่าเครื่องพวกนี้ มันจำเป็น เพราะว่าเปิ้นยืมจนตาย นะครับ อันนั้นมาได้แล้วก็บางอันก็ขอบริจาคไปอย่างกลางๆไปเซตแหมเครื่องหนึ่ง เครื่องดูด เสมหะ นะครับ เรามีทั้งหมดห้าเครื่อง เสียไปสองเครื่องกำลังซ่อมกัน แล้วก็คนยืมไปสามเครื่อง คือเครื่องดูดเสมหะเนี่ยมันต้องใช้สำหรับผู้ป่วยติดเตียงอย่างติดเตียง อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่เรารู้ละ ว่าอย่างที่มันจะต้องการ แล้วก็เราก็ของงบประมาณในส่วนเข้าแผนไปอย่างไป แล้วก็ ส่วนของรถเข็น ที่พับได้ เรามีสิบแปดคันชำรุดก็ซ่อม สิบหกคันเนี่ยเพิ่นก็ยืมไปหมด นะครับ รถเข็นอลูมิเนียมแบบเบาๆที่เนี่ยมีสี่คันเพิ่นก็ยืมไปหมดนะครับ สี่คันยืมไปหมดละ นะครับ แล้วก็ อ่าไม้เท้าขาเดียวมันบะแปงมันซื้อง่ายบางทีมันก็ซื้อคนเดียวอย่างคนเดียวเพิ่นจะยืมพ่องอย่างพ่องเขามีหกอัน ตอนนี้เหลือในสต็อกอยู่ แล้วก็แฮมอัน ก็คือเครื่องหัดเดินสามขา มีสิบเจ็ดเครื่อง คนยืมไปหกเครื่องเหลือสิบเอ็ดเครื่อง นะครับอันนั้นก็คือเครื่องที่ยืมได้และเครื่องเครื่องนอนเจลสำหรับนอนเจล แล้วก็เครื่องสำหรับ กายภาพบำบัดอ่ามีหนึ่งเครื่อง แล้วก็ที่นอนโฟม นะครับซึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็อยากแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นนะครับว่านั่นคือสิ่งที่ทางเทศบาลเอง ได้เตรียมให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้าน นะครับว่า ไม่ต้องเสียสตางค์ นะครับท่าน มีในส่วนของการยืมวัสดุอุปกรณ์ซึ่ง เราได้รับรางวัล จาก สถาบันพระปกเกล้าเรื่องของความเหลื่อมล้ำอะไรต่างๆที่เราได้ดำเนินการนะครับแล้วก็เราเสนอผลงานก็เป็น สิ่งที่เป็นประยักษ์พยาน นะครับในส่วนของ อ่าการดำเนินการเรื่องของ สวัสดิการพ่อแม่พี่น้องนะครับ เซตแอมอันนะครับอยากเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับเรื่องของ วันที่สามเนี่ย วันเนี้ยเราก็จะมีเทศบาลร่วมกับศูนย์วิจัยพัฒนาการท่องเที่ยวสถานวิจัยพหุศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จัดงานแถลงข่าวเรื่องของแอปนะครับเรื่องของ Travel ลำพูน มารู้จัก ลำพูนในสี่ชั่วโมงเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว มาเถอะสี่ชั่วโมงเนี่ยท่านจะแอลที่ไหน ท่านสามารถ ไปแอลตามแพ็กเกจ แล้วก็เปิ้นก็จะแถลงข่าวที่ สวนม่วนใจ คือรถไฟเขาเนี่ย อ่าเปิ้นทำแอปอย่างพ้องอย่างพ้องอันนั้นก็คือเรื่องของ ส่งเสริมต้องการท่องเที่ยวละว่าอันนี้คือการติดต่อประสานงานเป็นห้องคอนเน็กชัน ระหว่าง เทศบาลเมืองลำพูนกับทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่เปิ้นเลือก เทศบาลลำพูนในการทำวิจัย และหลายๆที่ ในการดำเนินการซึ่งผมคิดว่า อ่าวันที่สามเนี่ย เขาก็จะมีการแถลงข่าวแล้วก็ทางเขาร่วมกันทำอย่างพ้อง เสร็จ วันที่สิบเอ็ด ก็จะเป็นการมอบ เรื่องของสำลิดบัตรประกาศนียบัตรสำหรับผู้สำเร็จและการสำเร็จนะครับระดับมัธยมและประถมทุกๆปีนะครับผมก็แจกกัน ประมาณซึ่งเราแจกแล้วเนี่ยจนละอ่อนเนี่ย ที่เราแจกเนี่ยปิ๊กมาทำงานเทศบาลครับแล้วก็ได้สัมผัสได้รู้ เรื่องของเทศบาลเมืองลำพูนที่ ส่งเสริมการศึกษาจะได้ ในการดำเนินการโดยแล้วก็ช่วงนี้ ผมเองนั้นนะครับก็ได้ เร่ง ดำเนินการเรื่องของ ภูมิทัศน์เมือง ซึ่งเมืองลำพูนเราจะเห็นได้ว่าที่บอกนะครับคูเมืองสามถึงคูเมืองแปดเนี่ย เราปลูกดอกเข็มมาในการภูมิทัศน์ โครงการพวกนี้ใช้เวลาสามปีนะไม่ใช่ใช้เวลา วันสองวัน ที่มันจะ ดำเนินการได้มาถึงขนาดนี้ มันต้องมีแผนมีอะไรอย่างต่างๆแล้วก็สำคัญที่สุด การออกแบบ แล้วก็ให้แมท กับ ภูมิสังคม ของเทศบาลเมืองลำพูนตัวเองตัวนะครับเมื่อคืนในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมแล้วก็ ผมยังดีใจนะครับ อ่าละอ่อนเยาวชนเนี่ยคือทีมงานกลุ่ม ปั่นปลูก ได้มามีแนวคิด คนรุ่นใหม่เนี่ย เริ่มเข้ามานะครับสัมผัสกับทางเทศบาลนักขึ้น แล้วก็ อ่าผมก็ให้นโยบาย ในการเราจะร่วมกันแล้วก็สร้างเมืองลำพูนโดยการมีส่วนร่วมกัน เหมือนกันนะครับที่แหมอันนะครับที่ พรรคพวกกันก็ได้มาอู้ ในส่วนของเทศบาลเมืองลำพูนผมนึกบ่ฝันนะครับ ว่าตอนนี้เราศูนย์ทำศูนย์เรียนรู้ของ เทศบาลเมืองลำพูนที่สวนม่วนใจปลูกต้นไม้ในการภูมิทัศน์ ปลูกดอกอะไรอย่างต่างๆนะครับแล้วก็ให้คนมาออกกำลังกาย ด้วยกันอย่างกัน นะครับในส่วนนี้ก็เป็น ที่เรา ได้ดำเนินการแล้วก็ เออมานึกมาฝันนะครับละอ่อนในเขตเทศบาลเนี่ย ยังมี เรื่องของรักษาสิ่งแวดล้อมธรรมชาติ นะครับเรื่องของ การดูนก ในเขตเทศบาล ผมมานึกมาวันนะว่าคนลำพูนเนี่ย จะมีรักษาสิ่งแวดล้อมเลาะละแล้วก็อ่อนรุ่นใหม่ตัวก็เป็นลูกๆของพรรคพวกกัน นะครับถึงทางโอกนะครับไอ้โอกเปิดประสาน งานกันนะครับกับทางเทศบาลเองนะครับว่า เราจะดึงหมู่เนี้ย มาช่วยกัน ทำ ผมก็เลยบอกว่า ไปทำ ที่ศูนย์รถไฟเลย นะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ เราได้ตั้งโครงการไปแล้วเรื่องของแหล่งเรียนรู้ เรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของอาหารพื้นเมืองเรื่องของอย่างต่างๆยิ่งมีเยาวชนเข้ามา ช่วยกัน นะครับก็คือไปทำ เรื่องของ การดูนกคือมันจะเป็นภาพกว้างคนที่ชอบแต่อันนะแล้วก็เรื่องสิ่งแวดล้อมเราจะเห็นว่าผมก็ให้คอนเซปต์ว่า โอเคถึงประเทศมันกว้างลงไป เอาจังหวัดลำพูนมีนกอย่างพ่อง อำเภอแต่ละอำเภอมีนกอย่างพ่องและในเขตเทศบาล เฮามีนกอย่างพ่อง ในการคอนเซปต์ ที่จะให้ รักษาสิ่งแวดล้อมแล้วก็ละอ่อนยุคใหม่ ได้มีการมีส่วนร่วมกัน บอกว่าเรื่องของการปลูกต้นไม้การแบบว่าต่างๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเทศบาลเองเราก็จะเป็นตัวหลัก ในการดำเนินการเรื่องของปลูกต้นไม้พื้นที่สีเขียวเรื่องของสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า เทศบาลเมืองลำพูนเฮาเนี่ยได้เปรียบนะครับคอนเซปต์ที่ผมวางไว้ตั้งตั้งแต่แรกก็คือ ป่าในเมืองสวนในเมืองไม่เดียว มันเริ่มเห็นภาพ ชัดเจนทั้งดอกไม้ต้นไม้ และก็สิ่งแวดล้อมนะครับสิ่งนี้ ที่จะเป็นประจักษ์พยานกับพ่อแม่พี่น้อง ที่เรา ได้ทำร่วมกันนะครับฉะนั้นในส่วนของช่วงนี้ ก็ไม่ได้ลืมนะครับทางเทศบาลเมืองลำพูนนะครับก็ได้เตรียมโรงรับจำนำของเทศบาลเมืองลำพูนไว้ดอกเบี้ยบ่เสี่ยงนะครับถึงเดือนนี้นะครับสามสิบเอ็ดเดือนนี้ใครเอาของไปจำนำเนี่ยรับรอง บ่เสี่ยงนะครับบ่เสี่ยงสตังค์บ่เสี่ยงดอกเบี้ยแต่วันนี้ใครฝากเรื่องของออกกำลังกาย แม้ถึงมูเฮาบ่มีเวลาสักสิบห้านาทีนะคือก่อนนอน ทำกายภาพบำบัดแบบโยคะนะครับจะเป็นออกกำลังกายถึงแม้มันมีเวลาสองลุกยืนยืดเส้นยืดสายขยับร่าง สาม เดินให้มากเดินบ่อยๆสี่วิ่งทำกิจกรรมกับลูกและครอบครัว นะครับห้า ทำงานบ้าน ทำสวน ให้เหงื่อมันออกอ่ะมันจะได้ ดำเนินการนะครับครับก็คิดว่าในส่วนของ อาทิตย์นี้ ก็จะเป็นอาทิตย์สุดท้าย นะครับที่ผมเองได้ออกเสียงสามสายก็หมดวาระตาม วาระของสี่ปีของเทศบาลเมืองลำพูนนะครับก็อยาก รณรงค์พ่อแม่พี่น้องมาเลือกตั้งกันนะครับก็คงจะมีการเลือกตั้งกัน พฤษภา นะครับก็ ในส่วนนี้ก็อยากรณรงค์ในการเลือกตั้งนะครับพ่อแม่พี่น้องมาออกสิทธิ์ ออกเสียงนะครับซึ่งในส่วนของกฎหมายเองอย่างเองอันนี้เนี่ยก็เป็นอาทิตย์สุดท้าย ก่อนการปฏิบัติหน้าที่ นะครับนายกเทศมนตรี เมืองลำพูนนะครับก็ การดำเนินการทุกอย่าง นะครับด้วยความ ผูกพัน มิตรภาพและเพื่อน และก็เครือข่ายสำคัญที่สุด คำว่าเพื่อน กันทั้งหมดนะครับก็ด้วยความปรารถนาดีจาก นายกบุญ ครับผมก็ขอสวัสดีครับของอาทิตย์สุดท้ายของการออกเสียงตามสาย ขอบคุณครับ ครับวันนี้ก็อยากฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับซึ่งท่านนายกอบจคนใหม่ มีนโยบายเปิ้นแถลงนโยบายอบจ ลำพูนนะครับ ที่เปิ้นแถลงให้กับพ่อแม่พี่น้องทั้งหมดมีแปดนโยบายนะครับ ก็คือ หนึ่ง โปร่งใสประชาชนมีส่วนร่วม และบริหารงานอย่างมีประสิทธิภาพก็คือเรื่องของปฏิรูปเว็บไซต์ให้ประชาชนเรื่องของการผลักดันสภาพของพลเมืองให้ประชาชนมีส่วนร่วมกัน แล้วก็จัด City Data ก็คือเรื่องของข้อมูลอย่างต่างๆนะครับในการจัดการ สอง จัดการเรื่องของภัยวิบัตินะครับ เรื่องของตั้งศูนย์ตรวจวัดคุณภาพของอากาศ สอง ตรวจสอบบำรุงรักษา ดูแลระบบน้ำ ระบบสูบน้ำอะไรต่างๆ สาม พัฒนาระบบเตือนภัยภัยวิบัติต่างๆ สี่ สนับสนุนเครื่องมือในเครือข่ายเรื่องของงานต่างๆ สาม เรื่องของการท่องเที่ยว สาม เพิ่นมีเป็นหัวข้อใหญ่นะครับ สนับสนุนเรื่องการท่องเที่ยว ชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตร สร้างเครือข่ายโฮมสเตย์ ดูแลจัดหางานผู้สูงอายุผู้พิการเรื่องของการท่องเที่ยว สี่ ด้านการสาธารณสุขนะครับ เพิ่มบริการทำฟันกายภาพแพทย์แผนไทย ทำระบบหมอหมอตู้ทางออนไลน์อ่ะง่ายๆครับ การศึกษาพัฒนาเรื่องของคุณภาพชีวิตอาชีวะโรงเรียน เรื่องของในสังกัดอบจโรงเรียนนะครับ แล้วก็เรื่องของส่งเสริมการศึกษาศูนย์เด็กเล็ก เรื่องของระบบพี่น้องฝึกงานอย่างต่างๆ เซตเรื่องของการเกษตร สนับสนุนเรื่องประสิทธิภาพเกษตรโดยใช้เทคโนโลยี เรื่องของลดต้นทุนสินค้าอย่างต่างๆ แล้วก็ร่วมมือของเทศกาลเกษตร การกีฬาอันนี้เจ็ดนะครับพยายามขยายเปิดโอกาสให้มีสนามกีฬาอบจในเวลากลางคืน สร้างสนามกีฬาชุมชนในพื้นที่ห่างไกล แล้วก็ส่งเสริมการแข่งขันกีฬาในรับโรงเรียนอย่างต่างๆ สุดท้ายระบบโครงสร้างพื้นฐานและขนส่งมวลชนก็คือจัดรถยนต์ไฟฟ้าปลอดสารพิษเชื่อมโยงที่สำคัญให้สะดวกรวดเร็ว แล้วก็พัฒนาเรื่องของระบบน้ำการเกษตร แล้วก็ถนนปลอดภัยในแสงสว่าง อันนี้ก็คือนโยบาย แปด ข้อของท่านนายกอบจที่ชี้แจงให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้าน และก็จะประสานกับทางเทศบาลในนโยบายอย่างต่างๆที่เกิดประโยชน์ในภาพรวมทั้งหมดครับผม